ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามาสรุปชุด3ตัวบนเนาะ งวดประจำวันที่16ก.ค.66 นี้วันนี้ก็มาสรุปเร็วนะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านั้นผมลงชุด2ตัว ซึ่งเอา หลัก10ที่ชนได้มาประกบกับแต้มรวม2ตัวบน ใครจำได้หรือเปล่าเมื่อวานที่มีแต้ม6 7 8ก็1 2 3ออกมาได้9ชุดเด่น สรุปออกมาได้9ชุดเด่น 60 61 62 79 70 71 88 89 80อันนี้คือชุด2ตัวบน ที่มาตามสูตรเนาะ ส่วน ชุด3ตัวบนที่จะมาจับก็คือ ผมจะนำสองตัวชุดนี้นะ2ตัวชุดนี้ที่มันเด่น ที่จับไว้เรียบร้อยแล้ว9ชุด ที่เน้นก็จะอยู่ใน วงกลมสีเขียว5ชุดนี้ โดยจะมาจับกับแต้มรวม3ตัวบน แต้มรวม3ตัวบนของเรางวดนี้ก็ได้ไปที่0กับ1 0กับ1นะ ตัวชนนี่นะไม่พลาดนะ งวดก่อน901ก่อนหน้านั้น78แต่รอบนี้เราได้ไปที่0กับ1ก็คือแต้มรวม3ตัว มาจับชุด2ตัวกันเลย3ตัวก่อนสิ <laughs> ชุด3ตัวเดี๋ยว มีอะไรบ้างก็มี60ใช่ไหม มี60 60นะ60ถ้า หาแต้มรวม0แต้มรวม0จะได้ตัวไหน แต้มรวม0ก็ มีอยู่ตัวเดียวก็คือ4 6 0นะ ถ้าแต้มรวม1ล่ะ ก็เป็น5 6 0 5 6เป็น11แต้ม1อันนี้คือแต้ม1นะ แต้ม0ถ้า6 1 เรียงไปทีละตัวเลขเลยเนาะ ถ้า61 61แต้มรวม0 6 7 8 9 10 3 7 0แต้มรวม1ล่ะ6 7 8 9 10 11 4โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ 6 7มันต้องเป็น361สิมาเขียนอะไร370ขออนุญาต รีบไปจัง70ขออนุญาตขีดทิ้งก่อนนะ ตรงนี้ก็แล้วกัน3 6 1 6 7 8 9 10 11ถ้าแต้ม1ก็เป็น4 6 1อ่ะ แล้วก็จะมี6 2 6 2ถ้าแต้มรวม0 6 7 8 9 10สายเบิ้ลสายหามครับ2 6 2ถ้าแต้มรวม1 6 7 8 9 10 11ต้องบวก3สิ มา3 6 2เลขพี่น้อง อ่ะ นี่ถ้า6 2มาก็2 6 2 3 6 2มาดูตัวต่อไป ตัวต่อไป ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะครับให้หลุดเฟรมนี้โอเค ตัวต่อไปก็คือ7ตัวนี้นะ79 70 71เอา3ตัวนี้ก่อน79 70 71ถ้า79มา ถ้า2ตัวบนมา79นะ79เป็นเท่าไหร่79เป็น16 6บวก4ตั้งได้10 4 7 9 11ล่ะ6บวก5สิเนาะก็ต้องเป็น5 7 9โอเค อันนี้คือถ้า79มาจะเป็น479กับ579นะ อ่ะมาดู ตัวต่อไป 70ตัว70 7บวกอะไรได้10ก็ต้องเป็น73 370 7อะไรได้11ก็ต้องเป็น74 470 470 ตัวต่อไป771ถ้า71มา7 8 9 10 11 7 8 9 10 2 8บวก2เป็น10 2 7 1เป็น11ก็ต้องเป็น3ใช่ไหม7 8 9 10 11 3 7 1โอเค อันนี้คือ71เนาะ ถ้าเป็นเลข79ตัวต่อไปต้องเป็น79 79 79มีแล้วนี่70 71 79 70 71ครบแล้ว ต้องเป็นอะไรอีกต่อโอ้88สิเนาะครบแล้วนี่79 70 71 88 89 80 3ตัวนี้เหลือ3ตัวนะครับ88 89 80 ขอแก้ตัวเลขตัวนี้ก็แล้วกัน แอดมาเบอร์แต่เช้าจัง ตัวต่อไป เป็นแต้ม6เนาะ88โอเค ตกขอบไหมเนี่ย ขยับไปฝั่งนี้ก็แล้วกัน88ถ้า88มา8 2 16 7 8 9 10ต้องเป็น4 4 8 8ตัวต่อไปก็ต้องเป็น5 8 8โอเค เหลืออีก2ตัว89 80โอเค แป๊บนึงผมขอขีดเส้นลงมานิดเดียว ไม่พอ ไม้บรรทัดนำโชคแล้วป่ะเนี่ย โอเคครับ ตัวต่อไป89ถ้า89มาต้องเป็น89เป็น7แล้ว7บวก3นะ3 8 9นี่ก็ต้องเป็น4 8 9เนาะถ้าแต้ม1ตัวสุดท้าย คือเลข80 80ถ้าแต้ม10ล่ะก็ต้องบวก2 8บวก2 2 8 0โอเค อันนี้ก็ต้องเป็น380ใช่ไหมแต้ม1 8 9 10 11โอเค ครบจบกระบวนการแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือชุด3ตัวบน ถ้าเรามาจับเนาะจาก หลังจากที่2ตัวบน ก็ได้อยู่ นี้1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วชุด3ตัวบนก็จับได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ ไล่ตั้งแต่ มาดูไล่กันใหม่นะ2ตัวอันนี้แต้ม0อันนี้คือแต้ม1นะ ถ้า60ก็จะจับได้460 560ถ้า61มา จับได้แต้ม0ก็คือ361 461ถ้า62มา แต้มรวม0ก็262แต้มรวม1คือ362ถ้า79มา แต้มรวม0ก็คือ479แต้มรวม1 579ถ้า70มา แต้มรวม0ก็คือ370แต้มรวม4 470ถ้า71มา แต้มรวม0ก็271แต้มรวม1 371ถ้า88มาสายเบิ้ล แต้มรวม0มีได้แค่ตัวเดียวคือ488ถ้าแต้มรวม1ก็588อันนี้คือสายเบิ้ลนะถ้าใครชอบ ถ้า2ตัวบน89มา แต้มรวม0มีได้ตัวเดียวคือ389แต้มรวม1คือ489ถ้า80มา แต้มรวม0ก็คือ280ตัวเดียว แต้มรวม1 380ตัวเดียว โอเคไหม <laughs> มีใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ตัวเลขอาจจะเยอะตาลายไปนิด เดี๋ยวผมจะเน้นให้ตัว5ชุดก่อนเนาะ ดูสถิติเขา สถิติย้อนหลังผมทำดู ซึ่งผมเริ่มทำ ที่มันเดินดีก็คือเดินเข้ามาตลอดก็คือ5งวดนะ5งวดที่ผมนำ หลัก10บนมาจับกับแต้มรวม2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนเขาเข้ามาตลอด แต่ผมไม่ได้ ทำให้ดู ในคลิปนี้ จะมีแค่ที่ผมลิสต์ขึ้นมา อันนี้ก็คือ ตัวเลขอาจจะมองไม่ชัด <laughs> ตั้งแต่ออกงวดออก906เนาะ มันเข้าที่019ตรงนะอันนี้ก็อาจจะ ตาลายนิดนึงอาจจะไม่หมดนี่แต่ตัวเลขอาจจะเยอะแต่ว่าถ้าเราหาตัวเด่นมาตัวหนึ่ง ได้ มันก็จะ มองเห็นชัดขึ้น มัน หาตัวเด่นมาได้มันจะมองเห็นตัวชัด ขึ้นอ่ะรอบนี้เข้าไปที่019อันนี้ อย่างงวด ที่ออก งวด019มาหางวด903เขาก็เข้าตรงๆไปที่903ตัวนี้นะ นี่ ตัวเลขเยอะมาก ถ้าใครมาเห็น สูตรที่แอด คิดแล้ว <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าจะทำขึ้นมาง่ายเนาะก็ต้องหาหลายๆสูตรมา ประกบ มากระทบกันเนาะ งวดนี้ หลังจากที่ออก903ก็หา มาทำชุด3ตัวมันได้ชุดนี้272ที่ถูก งวดถัดมา903ปุ๊บ มางวดถัดมาออก อะไร ออก272ก็ติ๊กไปแล้วโอเค272หลังจากนั้นงวด272ก็ ชุด3ตัวได้ตามนี้ก็มาถูกที่872เข้าไปที่872นะตัวนี้872ตัวเลขออก872นะงวดที่ออก605สูตรงวด872มันมาอยู่ตรงนี้โอ้โหตัวเลขเยอะมากนะ ไม่ใช่น้อยๆนะนี่3บรรทัดไม่ใช่น้อยๆนะ แต่ก็มีสูตรตัด มันมีสูตรตัดสูตรตัวเด่นเนาะ สูตรตัวเด่นงวดนี้เนี่ยตามนี้ที่ผมลิดขึ้นมาไม่รู้จะเข้าตัวไหนก็ตามที่ผมเขียนไว้ในนี้แหละดูในนี้แล้วปวดตานะตัวเล็กมาก <laughs> อ่ะ งวดนี้ถ้าเข้าเดินต่อเนาะ ถ้าเข้าเดินดีเดินมาต่อชุด3ตัวบนก็อยู่ในนี้แหละ แต่ว่าชุดเน้นเมื่อวานผมเน้นอะไรบ้าง เมื่อวานผมเน้น5ชุด ก็คือเอาสูตร2ตัวชนเนาะใช่ไหม สูตรเด็ดแซ่บแฮงอะ เนี่ยถ้าเอาสูตรนี้มาตัดอะที่เด่น0กับ1อะ ที่ผมเน้นอะ0 1ยังไงต้องมีมา10หน่วยบนอะเน้น0กับ1มันก็ตัดได้5ชุดนี้ก็จะเหลือ5ชุดที่เด่น1 2 3 4 5นี้ อันนั้นชุด3ตัวถ้ามันเด่นตามที่ ผม วงไว้ ที่เน้นไว้ให้เนาะก็จะมีชุด ที่เด่นก็จะมีชุด60นี่60ก็จะเด่นตรง ผม วงไว้ให้เลย เลขพี่น้องเลขตัวเดิมก็มี560นะถ้าใครชอบนะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ หลายๆคลิปก่อนนั้นก็คือ เลขพี่น้องช่วงนี้ถ้าไม่เบิ้ลหามก็เลขพี่น้อง เมื่อที่ผ่านมา ถ้าเราได้เลข5นะอย่างน้อยเราก็ต้องได้อะเพราะว่าเลขพี่น้องนะ เลขพี่น้องที่ผม ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเลขพี่น้องเขาเดินมาดีมากรอบนี้ก็จะมีตัวเดิม560อันนี้ไม่ใช่นะแต่ก็ไม่แน่นะรอบนี้เลขพี่น้องเขาอาจจะหลุด <laughs> ก็จะมี61ที่เด่นใช่ไหม0กับ1อ่ะเด่น0กับ1ก็จะมี361ถ้าใครชอบนะ ใครชอบชุดไหนก็ลองเล็งๆไว้461เนี่ยถ้ามาก็จะมาตามนี้62ไม่เด่นนะเพราะไม่อยู่ในตัวเน้นของเราตัวเน้นเราคือ0กับ1 79ก็ไม่เด่น จะมาเด่นตัวนี้70 70ก็จะมี370อ่ะ แล้วก็470หมึกจางละ ขอเลื่อนขึ้นนิดนึงเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมี ตัวไหนอีก71ใช่ไหมอ่ะ71 71ก็จะเป็น271 371 88 88ไม่อยู่ในชุดตัวเด่น89ไม่อยู่ในชุดตัวเด่นแต่ถ้าใครชอบก็ แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ <laughs> แล้วแต่ความสบายใจ80 80เพราะมี0นะ80ก็จะมี280 สังเกตว่ารอบนี้เลขพี่น้องที่ผม ให้ในสูตรนี้จะมีแค่ ไม่กี่ชุดเองนะหรือเลขพี่น้องเขาจะไม่เดินละ <laughs> ขอเว้นสักงวดได้ไหม <laughs> เลขพี่น้องก็จะมีแค่271นะ271แล้วก็ อะไรอีกชุดหนึ่ง ชุดข้างบนเนี่ย ชุดเลขตัวเดิมอ่ะ นี่560เนี่ย <laughs> 560ใช่ไหมเลขพี่น้องมีแค่นั้น อ่ะถ้าใครชอบชุดอื่นก็ลองนำไปพิจารณาดูแต่ชุดเน้นของผม รอบนี้ก็คือ นี่แหละชุด3ตัวผมให้ประมาณนี้ เดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออกอาจจะมีไลฟ์สดนะห้ามพลาดนะผมไลฟ์สดเน้นตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นสัก2ชุดได้ไหม อันนี้เอาไปดูสัก10ชุดไว้ก่อนที่10ชุดที่เป็นตัวเด่นจริงๆตัดจาก กี่ชุดเนี่ย18ชุดหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 18ชุดเนาะ18ชุดก็ตัดเหลือ10ชุด2 3ตัวบนตรงเลยเน้นตรงไว้ก่อนนะเพราะว่า เขาเดินตรงมา5งวดติดเลย เดินตรงมา5งวดติด ก็เน้นตรงไว้ ตัวกลับก็เป็นตัวรองลงไปนะ ไม่แน่มีสิทธิ์มาเนาะถ้าศูนย์ถ้า สูตรตัวชนผมไม่พลาดนะ0กับ1ต้องมีมา หรือใครไม่ชอบ โอเคครับตัวเน้นตัวเจาะก็เน้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้แคปหน้าจอแล้วก็ไปลองลุ้นกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ ให้พิจารณา แค่นี้นะครับ โชคดีเฮงปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ